สวัสดีค่ะ สอวสุธรฟาร์มนะคะ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนนะคะ หลังจากที่หลังคานะคะ หลังคาและมุง
เพดาน
หลังคาทั้งหลังคาและเพดานมุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็มาดูที่ในการ
ทำโครงโครงสร้าง
ทำโครงสร้างนะคะ
ติดตั้งพัดลม
ทำโครงสร้างติดตั้งพัดลมนะคะ เดี๋ยวก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของนะคะ อันนี้ เป็นฟาร์มขนาดเท่าไหร่นะคะ
สิบกว้างสิบหกเมตรคูณหนึ่งร้อยเมตร
กว้างกว้าง สิบหก เมตรคูณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเป็นช่องช่องนี้ก็คือเพื่อจะติดตั้งอะไรนะคะ
พัดลมพัดลมดูดอากาศ
พัดลมดูดอากาศ
สิบตัว
ประมาณ สิบ ตัวเนื่องจากเนื้อที่ของเราก็ประมาณ สิบหกคูณร้อยเมตร ก็ต้องใช้พัดลม อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านท้ายของฟาร์มนะคะ ก็จะใส่พัดลมตรงช่องนี้ค่ะ ประมาณ สิบ ตัว ด้านหลังนี้ก็จะเห็นเป็นเสาสีขาวก็คือจะเป็นกำแพงนะคะ กำแพงที่เราจะกั้นเพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยง เอ้ยไม่ใช่ เพื่อไม่ให้สัตว์เลื้อยคลานนะคะ เข้ามากินลูกไก่ เพราะฉะนั้นเขาต้องกั้นนะคะ ที่เขาติดพัดลมนี้เพื่ออะไรนะคะ
ดูดอากาศภายใน ดูดอากาศภายในปรับอากาศภายใน
เพื่อจะระบายอากาศนะคะ
ปรับอุณหภูมิภายในคงที่
ปรับอุณหภูมิภายในให้คงที่ อุณหภูมิเราใช้เลี้ยงลูกไก่นี่ประมาณ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศานะคะ เพื่อไม่ให้ไก่ร้อน ไม่งั้นไก่ก็จะตายนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้านข้างนี้ก็จะเป็นกำแพงทึบนะคะ กำแพงทึบ แต่ว่ากำแพงทึบนี้จะเป็นล็อกๆนะคะ ล็อกประมาณน่าจะสองร้อยเมตรนะคะ ไม่ไม่ถึง น่าจะแปดสิบเมตร
ล็อกละ
แต่ละล็อก
สี่เมตร
เอาสี่เมตรใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงตรงที่ว่างนี้ก็คือ ปล่อยว่างแบบนี้ถูกไหมคะ
ติดเป็น เป็นผ้าพลาสติก
อ๋อ ตรงนี้เราทำ จะสังเกตว่าทำไมถึงไม่ใช้อิฐนะคะ กั้น เนื่องจากว่า เป็นมาตรฐานของฟาร์มก็คือใช้แผ่นพลาสติก นะคะ
ขึ้นลง
สามารถเปิดขึ้นลงได้กรณีที่
ไฟฟ้าดับ
ไฟฟ้าดับ นะคะ กรณีไฟฟ้าดับ ก็สามารถเปิดเพื่ออะไรนะคะ
ให้อากาศระบายให้อากาศระบายได้
ให้อากาศระบายได้ ให้อากาศได้ระบายนะคะอันนี้
ครับผม
ตอนนี้ก็อันนี้เรามาดู มาดูอุปกรณ์ที่สั่งมานะคะ อุปกรณ์ที่จะติดตั้งต่อไปก็จะมี อันนี้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเลี้ยงไก่เลย
รางน้ำรางอาหาร
เรามาดูกันนะคะ ว่าเขาขนอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเหล็กอะไรคะ
รางอาหารครับ
รางอาหาร อันนี้ติดตั้งรางนะคะ
รางอาหารรางน้ำถาดอาหาร
อันนี้นี่คืออะไรเอ่ย ถาดอาหาร อันนี้
ถาดอาหาร
อันนี้เป็นสายอาหาร อันนี้ อันนี้อะไรคะ
ที่ถาดอาหารนะ
ชุดถาดอาหารนะคะ เป็นอุปกรณ์การให้อาหารเลี้ยงลูกไก่นะคะ
ครับอุปกรณ์ติดตั้งจริง
ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้งนะคะ วันนี้ช่าง ช่างกำลังมาติดตั้งนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ พวกช่างกำลังมาติดตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆนี้นะคะ อันนี้เรานำเข้ามาจากไหนนะคะ
สั่งจากกรุงเทพก็จากกรุงเทพ
บริษัทอยู่ที่สมุทร สมุทรสาครไหม อ๋อ สระบุรีใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วในฟาร์มนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นโล่งๆ ก็คิดว่าน่าจะมีกำแพง แต่ว่าพอดูมาตรฐานถามเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าจะใช้แผ่นพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ ในการเปิดโล่งตอนนี้อากาศดีค่ะ โฟลว์ดีมาก เนื่องจากเป็น ในตั้งอยู่ในสวนปาล์มนะคะ แล้วด้านนอกก็จะมีกำแพงนะคะ กำแพงรอบเลยค่ะ เพื่อจะไม่ให้สัตว์ต่างๆเข้ามากินลูกไก่ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ในขั้นตอนนี้นะคะ อันนี้มูลค่าเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนี้รวมเบ็ดเสร็จก็คือสามล้านเท่าไหร่นะ
สามล้านสี่
อันนี้คือรวมรวมที่พักอาหารไก่ แล้วก็
ทุกอย่างพร้อมเลี้ยง
อุปกรณ์ทั้งหมดทุกอย่างสามล้านสี่
พร้อมเลี้ยง พร้อมเลี้ยง
โอเค พร้อมเลี้ยงนะคะ ท่านใดที่สนใจก็เข้ามาสอบถามและคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางสวสุธรฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ